วัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราก็ดีมาฮาเบอร์แลนด์ค่ะนี่เราแล้วเรามารักษากันนะคะมาอย่างแรก ต้องทำอันนี้ก่อนค่ะวัด ศูนย์ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นแบบแค่หูนะคะ โอเคค่ะความจำดีนะคะต่อต่อไปก็มา ให้ วัดนะคะ นี่ค่ะศูนย์ อ่าค่ะ ต่อไปเดี๋ยวเรามาวัดกันนะคะ
อันนี้อาชีพอะไรนะคะ
อาชีพหมอค่ะเอ้ยอย่าเล่นของหมอดิ โอ้โห
วันนี้เรามีใครมาด้วยอ่ะ
แคนดี้ค่ะที่นี่เอ้ยอย่า
เอ้ย
สวัสดี
เล่น จะเล่นทำไมเนี่ยแคนดี้
มากับใครคะ
มากับน้องกูดดี้ค่ะ
เฮ้ย จะเล่นทำไมเนี่ย
อันนี้น้องอะไรอ่ะ
อันนี้น้องแอนนา
แคนดี้
ตุ๊กตาตัวใหม่ของแคนดี
แคนดี้จะเล่นของกูทำไม
้
แต่เรามาหาใครอ่ะ
กูเอาไว้วัด
เรามาหาหมอ
<laughs> หมออะไรคะสัตวะ
หมอสัตวแพทย์ค่ะ อ่ะหมอไม่ได้ยินตรงนี้หรอทำไมหมอได้ยินตรงนี้ เครื่องพังเปล่าหมอ
ไหวไหวโอเคค่ะ ความจำดีนะคะ
ความจำดีด้วยนะคะสัตว์เนี่ย
อือ เอ้ย
อันนี้เรามีเครื่องอะไรบ้างอ่ะที่คลินิกคุณหมอมีอะไรบ้างคะแนะนำหน่อยได้ไหมคะ
อืม โอเคเดี๋ยวเราก็พาน้องไปอยู่ในบ้านนะคะนี้ โอเคมาค่ะ
อันนี้ถ้า
ไม่อยากเล่นหมอ
ถ้าน้องจะต้อง admit นี่คือ admit ที่ห้องนี้ไหมคะ
ใช่ค่ะ หัวใจดีค่ะ ต่อไปเข้ามา หัวใจดี เดี๋ยว
คุณหมอ
ค่ะค่ะ
สัตว์ตัวใหม่มาแล้วค่ะ
โอเคค่ะ
อันนี้น้อง admit เหรอคะสรุปแล้ว
ใช่ค่ะ
ไหนไหนขอดูน้องหน่อยค่ะน้องจะ admit ยังไงคะ
นี่ค่ะ เอฟนี้ก็อยู่ในนั้น
อ๋อ
วิค่ะ
สองตัวเลยค่ะ
อุ้ยอุ้ย
อันนี้ขาไม่ดีเหมือนกันค่ะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยอ่ะอยากให้ออกไปก่อนนะคะได้
เอาไปไว้ตรงนู้นก่อนค่ะ
ได้คนนึงค่ะ อ่ะอยากเข้าไปตรงที่เอาไว้
ให้น้องพักก่อนใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะอ่ะอยากอยู่ตรงนี้ก็ได้นะเรา อยู่ตรงนี้ก่อนค่ะก่อน
จะปีนเข้าคอนโดน้องเหรอคะ
ใช่ค่ะ สัตว์อะไร แล้วเพนกวินก็จะอยู่ตรงนี้
นกเพนกวินก็ต้องอยู่ด้วยเหรอคะ
ใช่ค่ะ
โอ้รักษายันนกเพนกวินอ่ะ สุดยอด
ค่ะเป็นอะไรมาคะ
โอ้ฉีดยาเลยเหรอคะ
ใช่ค่ะ
โอ้โห
อย่างแรกต้องฉีดยาค่ะ
เพราะว่าอะไรคะมันจะกัดแล้ว
ใช่ หนูเป็นอะไรมา
โอเคงั้นจบงั้นงั้นจบคลินิกหมอแค่นี้ก่อนนะคะเดี๋ยวค่อยไปที่อื่น
ค่ะบ๊ายบาย ค่ะบ๊ายบายทุกคนค่ะเดี๋ยวเราจะไปร้านขนมปังกันนะคะป้าย
ต่อไป
เฮ้ยอะไรนี่ ค่ะได้ค่ะ อันนึงนะคะ
อันนี้ขายอะไรนะคะ
น้ำชาค่ะ ขายอันนี้ค่ะ
มีอะไรบ้างเอ่ย
ลูกค้าค่ะจะเอาอะไรคะ เราก็จะมีนี่ค่ะ
ชามะนาว
อะไรนะคะ
ชามะนาว
โอเคค่ะแป๊บนึงค่ะ ไปอีกนะคะ
อันนี้คือเคาน์เตอร์ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเดี๋ยวเรามา เอาก็มันติด
อันนี้เรียบร้อยแล้วไหมคะ
อยาก จะ โอเคค่ะ เออเดี๋ยวเราจะซื้อแฮมเบอร์เกอร์เหรอคะลูกค้า
ใช่
ใช่ไหมคะ นึงนะคะใส่ซอสไหมคะ
เอ่อ
ลูกค้าค่ะ
ป้าคะป้า แฮมเบอร์เกอร์หนึ่งชิ้นนะคะ
คุณป้าขายขายแฮมเบอร์เกอร์ใช่ไหมคะ อันนี้น้องชอบกินอะไรคะ ขอสอบถามร้านนี้หน่อยค่ะ
อ๋อ นี่ค่ะดูเมนูสักครู่นะคะ นี่ค่ะ ชอบกินบรอกโคลี่ค่ะ ป้ามีบรอกโคลี่ไหม
ผมไม่มีค่ะ
เอ้าทำไมป้าไม่มีงั้นไม่ซื้อแล้วไปเลยบ๊ายบาย
ว่ามีมีค่ะ
อ๋อ
เออ
นี่ค่ะ
เอาแล้วมันอะไรคะเนี่ย
อ๋อมีค่ะนี่ค่ะ
อ๋อ
เออบรอกโคลี่ก็ได้ค่ะ
มะเขือเทศไม่เอาใช่ไหมคะ
ไม่เอาค่ะ อันนี้มันหายไปไหนอะป้าไม่
ฮะ
อุปกรณ์ป้าไม่ครบเหรอ
เฮ้ย
อันนี้เสร็จจากเมนูยังคะ
ยังค่ะ
โอ้โหไม่น่า
ยังไม่ได้คะ
ขอกดน้ำหน่อย
เอาลูกค้าต้องช่วยแม่ค้านะคะ ชา
ค่ะแม่ค้ายิ่งทำไม่เป็น
อันนี้ลูกค้าเริ่มป่วน
เฮ้ยอย่าเพิ่งอย่าเล่น
อันนี้ลูกค้าป่วนแม่ค้าไหมคะ ลูกค้าคะ
คะ
ลูกค้าเข้ามาทำอะไรที่ร้านเขาคะ
อยากรู้ค่ะว่ามันมีอะไรบ้าง
อย่าค่ะลูกค้ามา
ไม่เห็นมีให้กดน้ำเลยอะแม่คะ
เสร็จแล้วจ้าชา
อ่า คิดตังค์เลยค่ะ
ลูกค้า
เท่าไหร่คะ
ลูกค้าอย่าเล่นค่ะ
เอาไม่เอาขึ้นไม่ได้
ไหนชาชา
ทั้งหมด
เอื้อมถึงไหมคะ ขาลอยไหม
ลอยค่ะ ทั้งหมดห้าบาทค่ะ
อ่า ห้าบาทค่ะคิด
นี่ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ตั้งนานนะคะ
แล้วเราไปที่ลาไปก่อนนะคะอยากจะไปตอนอื่นกันต่อค่ะทุกคนค่ะเรามาเล่น ซุปเปอร์มาร์เก็ตกันนะคะเดี๋ยวเรารอลูกค้านะคะ
มาแล้วค่ะแม่คะไปแล้วนะคะ
เชิญค่ะซุปเปอร์มาร์เก็ต
โอ้กินอะไรดีเนาะ รีบใส่ตู้เย็นเลย
อ๋อโอเคค่ะ
แม่คะนี่แพงไหมคะ
อันไหนคะ
เนี่ยค่ะ
เอ้า มาถามตรงนี้ได้ไหมคะ
อ๋อโอเคค่ะหยิบหยิบไปก่อนก็แล้วกัน
กด
ได้
ไปไม่ได้ เฮ้ยไม่มีตังค์เหลือ
เออเอา ลูกค้ามาแล้ว
โอ้โห อ่า เสร็จยังคะลูกค้าเยอะเกิน
เอาค่ะเอ้ยเอา
ทุกคนค่ะเดี๋ยวเรารอลูกค้ามานะ
มาแล้วแม่ค้า
โอเคมาค่ะ เอามาวางเลยจ้า
แม่ค้ามีเงินไหมคะ
นี่จ้า
แม่ค้าถึงไปให้เขามีเงิน ตกใจหมดเลย
เสร็จยัง
อ่ะนี่ค่ะ
ให้ใครหรอคะ
ซื้อกินเองนี่แหละ แม่คะพอดีว่าต้องไป
ไปค่ะอย่าไปกันนะคะบ๊ายบาย ทุกคนค่ะเรามีเสื้อด้วยนะคะเฮ้ย
นี่แว่น
เดี๋ยวเรามาประกาศกันเลย
ไป
แคนนี่อย่าเพิ่งเล่นอันนั้น
มีแว่นแว่น แว่นข้างหลังแว่นข้างหลัง
นี่นะแว่น มีแว่นอยู่ไหนขอแว่นหน่อยได้ไหม
ได้
นะหันมาไหนคะส่องอะไร
คืออะไรนี่
โอ้ยอย่า
ชุดทดลองชุดทดลองวิทยาศาสตร์
ใช่
ศูนย์วิจัยนี้
โอ้มีโล่ด้วย
ไหนไหนไหนดูศูนย์วิจัยนี้เป็นยังไงบ้างคะส่องกล้องดูสิคะ
ก็ดีอยู่ ด่วน
ประชุมด่วนเร็วๆด่วนเลยค่ะ
นั่งเลยค่ะนี่เลยค่ะ
ประชุมด่วนประชุมด่วนนั่งค่ะนั่งช่วยกัน เข้าตำราเลยค่ะประชุมด่วนค่ะ
ประชุมด่วนตอนนี้นะคะ
อืม
ตอนนี้นะคะที่สัตว์ไม่สวนสัตว์นะคะเราต้องเขียนคำว่าสวนสัตว์ก่อน
วันนี้มีสายพันธุ์ชนิดไหนมามั่งคะประชุมด่วน
นี่ตอนนี้นะสายพันธุ์ที่เราต้องตามหาคือ ซีบ้าม้าลายกับไลออนสิงโตค่ะ
ว้าวนักวิจัยนักวิจัยมีข้อมูลไหมคะ
เชิญเลยค่ะนักวิจัยต้องรีบทำเลยนะคะค้นหาเดี๋ยวนี้เลย
นักวิจัย
หาเลยค่ะ
นักวิจัยต้องทำยังไงต่อคะเขาให้หาสายพันธุ์อะไรคะ นักวิเขาให้หาสายพันธุ์อะไรคะ
ใช่ สายพันธุ์เส้นกับ กับอันนี้
อื
ลมหายใจต่อ
เจอแล้วใช่ไหม
ตอนนี้ทุกคนทุกคน
เจอยังคะสายพันธุ์นี้จบเรียบร้อยยังคะ
ยังนี้เจอกันหมดแล้วนะคะแล้วไปค่ะบ๊ายบาย ต่อไปเรามาอยู่โรงจอดรถนะคะ ศูนย์กูดดี้ค่ะ เราไปดูกันเลยค่ะ
Let's go!
และ โอเคเราจอดคิวแล้วนะตอนนี้
ซ่อมรถ
บ๊ายบาย